พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ว่า เพราะความตระหนี่กับความประมาท คนเราจึงให้ทานใครไม่ได้ ผู้มีปัญญาเมื่อต้องการบุญพึงให้ทานเถิด ทุกๆคนที่เกิดมาบนโลกนี้จำเป็นต้องศึกษา และเรียนรู้เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิต เพราะชีวิตหลังความตายยาวนานกว่าตอนมีชีวิตอยู่อย่างคาดไม่ถึง ฉะนั้นการศึกษาในทางพระพุทธศาสนาจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องเรียนรู้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเราเอง ทำไมบางคนมีอำนาจมาก บางคนมีอำนาจน้อย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ว่า ดูก่อนมานพ ปฏิปทาให้เป็นคนมีศักดาน้อย ก็คือสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนมีใจริษยา ย่อมมีใจริษยามุ่งร้ายผูกใจอิจฉาริษยาในลาภสักการะ ความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของคนอื่น ดูก่อนมานพ ปฏิปทาให้เป็นคนมีศักดามาก คือเป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตามเป็นคนมีใจไม่ริษยา ย่อมไม่ริษยาไม่มุ่งร้าย ไม่ผูกใจอิจฉาริษยาในลาภสักการะ ความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของคนอื่น การเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากแสนยาก เพราะบรรดาสรรพสัตว์ในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำ สัตว์มีเท้ามากมีเท้าน้อยแม้กระทั่งสัตว์ไม่มีเท้า ล้วนมีมากมายกว่ามนุษย์ในโลกนี้หลายเท่า จนไม่อาจเปรียบเทียบได้ ฉะนั้นควรรักษาอัตภาพร่างกายของเรา ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และใช้การได้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เนื่องจากร่างกายเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญยิ่ง ในการทำความดีสร้างบารมีทุกอย่าง จึงจำเป็นต้องถนอมรักษาไว้ให้ดี อย่าเอาไปถล่มทลายด้วยอบายมุขต่างๆ ส่วนใจของเราก็ต้องทนุถนอม ด้วยการหมั่นชำระให้บริสุทธิ์ ด้วยทาน ศีล และภาวนา นั่นคือต้องทำความดีหรือสั่งสมแต่สิ่งที่ดีๆไว้ในใจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่มีความสุขใดเสมอด้วยความสงบ ความสุขชนิดนี้สามารถหาได้ในตัวเรานี้เอง ตราบใดที่มนุษย์ยังวิ่งวุ่นแสวงหาความสุขจากที่อื่น เขาจะไม่พบความสุขที่แท้จริงเลย มนุษย์ได้สรรสร้างสิ่งต่างๆขึ้นไว้เพื่อให้ตัวเองวิ่งตาม แต่ก็ตามไม่เคยทัน การแสวงหาความสุขโดยปล่อยใจ ให้ไหลเลื่อนไปตามอารมณ์ที่ปรารถนานั้น เป็นการลงทุนที่มีผลไม่คุ้มเหนื่อย ลงทุนวิทน้ำในบึงใหญ่ เพื่อต้องการปลาเล็กๆเพียงตัวเดียว มนุษย์ส่วนใหญ่มัววุ่นวายอยู่กับเรื่องกาม เรื่องกิน และเรื่องเกียรติ จนลืมนึกถึงสิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งสามารถให้ความสุขแก่ตนได้ทุกเวลา สิ่งนั้นคือ ดวงจิตที่ผ่องแผ้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ดูก่อนญาติทั้งหลายท่านทั้งหลายจงพากันประพฤติธรรม ความเจริญจะมีแก่ท่านทั้งหลายเพราะว่าผู้ประพฤติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า ในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ทุกคนล้วนมีเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไป พ่อค้าทำการค้าประกอบธุรกิจย่อมหวังผลกำไรเป็นเครื่องตอบแทน แต่สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเปลือกนอกที่ประกอบด้วยลาภยศสรรเสริญและสุข จึงทำให้ท่านทั้งหลายลุ่มหลงมัวเมาและประมาทในชีวิต แต่สำหรับนักปฏิบัติธรรมแล้ว การเพียรทำสมาธิให้ใจหยุดนิ่ง เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะใจที่หยุดนิ่ง จะมีพลังในการทำความดี เป็นทางมาแห่งความสุขและความสำเร็จทั้งหลาย ดูก่อนอานนท์บุคคลผู้ใดมิได้ทำบุญ ให้ทานรักษาศีลเป็นต้น ไว้สำหรับตัวเสียก่อนแต่เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ผู้นั้นเป็นคนหลง บุญคือพลังแห่งความดีพลังแห่งความบริสุทธิ์ ที่เรากระทำด้วยกายวาจาใจ ทางมาแห่งบุญก็มี ทาน ศีล ภาวนาเป็นต้น บุญแต่ละอย่างก็มีคุณสมบัติแตกต่างกัน ให้ผลไม่เหมือนกัน ทำทานทำให้รวย รักษาศีลทำให้สวยให้หล่อ ภาวนาทำให้ฉลาด เราจะทำเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งข้างต้น แล้วหวังให้ได้ผลครอบจักรวาลทั้งหมด ย่อมเป็นไปไม่ได้ มันต้องทำให้ครบทุกอย่างเหมือนการรับประทานอาหาร ก็ต้องรับประทานอาหารให้ครบทุกหมวดหมู่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ว่า สรรพชีวิตต้องตาย เพราะความตายเป็นที่สุดของชีวิต เมื่อตายแล้วสัตว์ทั้งหลายจักไปตามกรรม ไปเสวยผลแห่งบุญและบาปที่ตนได้กระทำไว้ ผู้มีกรรมเป็นบาปจะไปสู่นรก ส่วนผู้มีกรรมเป็นบุญจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เพราะบุญทั้งหลายที่ได้ทำสั่งสมไว้ ย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในปรโลก เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายควรทำแต่กรรมที่ดีงาม เพื่อจะนำเราไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ทุกครั้งที่เราไหว้พระสวดมนต์ ใจของเราก็จะถูกกลั่นให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ไปพร้อมๆกันด้วย บุญก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรา วิบากกรรมที่ติดตัวเรามาข้ามภพข้ามชาติ เพราะอกุศลเข้าสิงจิตที่ทำให้เราต้องพลาดพลั้ง ไปกระทำผิด คิดผิด พูดผิด วิบากกรรมเก่าเหล่านั้น ก็จะถูกกลั่นแก้ไปด้วยหนักก็จะกลายเป็นเบาๆก็จะหาย จิตใจที่ขุ่นมัววุ่นวายก็จะใสสว่างมากขึ้น ส่วนในเรื่องของการฟังธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ว่า การฟังธรรมเป็นมงคลอย่างยิ่ง เพราะจะทำให้เรารู้ในสิ่งที่เรายังไม่รู้ รู้แล้วก็จะได้แจ่มแจ้งในธรรมนั้นๆยิ่งยิ่งขึ้นไป และช่วยคลายความสงสัย ที่ติดค้างอยู่ในใจลงไปได้ การฟังธรรมจะทำให้จิตใจของเราผ่องใส ย่อมทำให้ผู้ฟังได้ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์